ก็หลายคนคงจะเบื่อหน้ากันแล้ว แต่ว่าอย่าเพิ่งนะ วันนี้ก็จะมาสอนการประหยัด เพราะว่าวันนี้มีแต่คนบ่นเรื่องลอตเตอรี่ที่ว่าโดนหม่ำไป วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับขั้นสุดยอด เพื่อการประหยัดอดออมไว้ในอนาคตนะ ในเมื่อคุณบอกว่าเลขเนี้ยมันหม่ำอย่างเดียวไม่มีถูก คุณไปซื้อกระปุกมา จากนั้นพอคุณจะเล่นให้จดใส่กระดาษอย่างเดียว เรามีกระดาษไหม เออ จดไว้ เสร็จแล้วนำเงินก้อนนั้นหยอดลงในกระปุก วันที่ 1 วันที่เท่าไหร่ หรือวันที่ 2 ที่ 3 เริ่มผีพนันเริ่มเข้าสิงแล้ว หยอดลงไป หยอดลงไป กี่เลขต่อกี่เลข พอถึงวันที่ 16 หวยออก คนปรากฏว่าเลขในกระดาษไม่ตรงกับเลขที่อยู่ในจอโทรทัศน์ หรือไม่ตรงกับเลขที่อยู่ในโพย หรือไม่ตรงกับเลขที่บางคนเขามีให้ตรวจแบบไหนนะ เพื่อนข้างบ้านมาบอกไม่ตรงกัน จากนั้นให้แงะกระปุกออกมา เอาค้อนทุบเลย ตังค์ที่คุณสะสมมาตั้งแต่วันที่ 2 จนถึงวันที่ 16 ก็เท่ากับว่าคุณจะได้ตรงนั้นขึ้นมา เพราะว่าคุณรายได้ 300 กว่าใช่ไหม ก็แรงงานขั้นต่ำ คนก็จะได้ตังค์ตรงนี้ขึ้นมา พูดง่ายๆ ถ้าเกิดเรามองว่าคนที่ 300 กว่า เอาไปแทงอย่างเงี้ย 300 กว่าเลย เออ เอาไปแทงจนหมดเนี่ย เท่ากับว่าในวันนั้นเราก็จะไม่มีกิน เราก็จะอดอยาก ปากแห้ง และรู้สึกเบื่อหน่าย การทำงานก็จะยิ่งยุ่งยากเข้าไปอีก เห็นไหมครับ เปรียบเหมือนนิทาน ต้องมีนิทานอีกแล้ว หมากับเงา หมามาเดินข้ามแอ่งน้ำ มันเห็นหมาที่ตัวใหญ่กว่า เนื้อก้อนที่ใหญ่กว่า อยู่ในน้ำ แล้วมันคาบเนื้อมาใช่ไหม เออ มันเห็นว่าไอ้ตัวนู้นน่ะ โอ้ย ของแน่นนะเราอ่ะ มันจะเห่า อ้าปากเห่า ไอ้เนื้อที่มันคาบอยู่อะหล่น ปรากฏว่ามันเพิ่งรู้ตัวว่าในน้ำนั่นก็คือเงาตัวมันเอง เพราะแอ่งน้ำกับเนิน เนินที่มันเดินมันต่างกันนิดนึง เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราไปมีความต้องการ มีความโลภ เหมือนในตัวเมื่อกี้ เหมือนในนิทานน่ะ แล้วก็จะสูญเสียทุกอย่าง ทำทำไมครับ เนื้อที่เรามี กินเลย หรือว่าเอาไปเก็บไว้ มันก็ได้กินอีกตั้งหลายมื้อ เห็นไหมครับ มีประโยชน์สูงสุด นี่ไง วิธีการประหยัด เพราะเรารายได้น้อยแล้วก็ไม่มีประโยชน์นะ ต้องเปรียบเทียบกับคนที่เงินเดือนเยอะ 2-3 หมื่น หรือว่าเถ้ากงเถ้าแก่ เขามีรายได้มหาศาล เงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน เขาเสียไปแค่ใบหนึ่ง ตีซะเท่าไหร่ ประมาณ 100 ซื้อเป็นชุดก็ 1,000 เขามีรายได้เป็นแสน เขาเสียแค่ 1,000 เดียว ขนหน้าแข้งร่วงไหมครับ ไม่เลยครับ เงินเหลือเยอะครับ เขาซื้อให้ตายยังไงฮะ เขาเสียไปแค่นิดเดียว น้อยมาก ลองเทียบกับตัวเราเองว่า เรามีปัญญาไปถึงขนาดนั้นไหม ถ้าเราไม่อยากที่จะเสียไปกับสิ่งเหล่านี้ เราก็เก็บตังค์ไว้ เราก็จะได้มีตังค์เก็บทุกเดือนทุกเดือนนะ 1 กับ 16 สมมติบางคนเขาเล่นไปแล้ว ทีละ 500 500 โอ้ย เดือนหนึ่งได้เยอะนะ เป็นพันเลย แน่นเลยฮะ คุ้มเลย เห็นไหมครับ บางคนบอกเล่น 100 200 เดือนหนึ่งคุณได้ 200 แล้ว โอ้ สบายนะ แต่ดูจากท่าทางผีพนันแล้วเขาขายเป็นชุดนะ น่าจะได้หลายพันอยู่ คุ้มค่าจริงๆ นะ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ การเงินการอะไรฝืดเคือง แนะนำครับนะ ที่จริงไม่อยากบอก เพราะกลัวจะโดนในพวกนั้นบ่นด่า แต่ว่าเนื่องจากมันจำเป็นครับ เพราะว่าตอนนี้การงานการเงินอะไรแต่ละคนเขาก็ไม่มี แล้วเขาก็มาบ่น แนะนำครับ จะได้ไม่ต้องมาบ่นเพิ่ม เพราะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นถูกปลูกฝังมาตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้นะ คือตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าเขาแจกจริงหรือเปล่า หรือว่าเลขคุณบังเอิญไปตรง แต่ตอนนี้นี่ โอกาสมันยากครับ อย่างที่เคยอธิบายไปในคลิปนู้นๆ แล้วนะ ว่ามันเป็นยังไงต่อยังไง แล้วก็เจ้ามือยังไงต่อยังไง เห็นไหมครับ ขี้โกงกันขนาดนี้ ถ้าคุณจดใส่กระดาษหรือเก็บหยอดกระปุกเป็นไงครับ อุ้ย ป่านนี้นี่ เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว เห็นไหม ง่ายดี มีหลายคนบอกว่า เก็บไปขนาดนี้นี่ บางคนเล่นงวดละหมื่น ก็งวดละหมื่น ก็เท่ากับว่า เดือนหนึ่งคุณได้ตั้ง 20,000 เนี่ย เห็นไหมครับ ร่ำรวยร่ำช้ำ แค่หยุดการเล่นบนดินใต้ดินหรืออะไรของคุณอะ ทุกชนิด บางคนบอกมีหลายหวยหลายการพนัน มีหลายแบบ หยอดเขียนไว้ในกระดาษเฉยๆ วันนี้เล่นอะไรไป แล้วก็หยอดกระปุก อ้าว วันนี้เล่นอะไรไป อ้าว หยอดกระปุก หยอด หยอด หยอดไปเรื่อยๆ ก็มีแต่เงินจะเพิ่มไม่มีลด เห็นไหมครับ นี่ไง วิธีการ เหมือนไม่อยากยกตัวอย่างคนที่เขากินเหล้านะ บางคนเขาเลิกได้ แล้วเขามีเงินเก็บเยอะแยะเพราะอะไร ก็เพราะว่ามันแพงครับเหล้า ต้องมีกับแกล้ม มีอะไร มีร้องเพลงไปที่ร้านไปอะไร เพราะข้างบ้านเขาก็ไม่ใช่ว่าอยากจะถึงตี 2 ใช่ไหม รำคาญ มันก็ต้องแบบเยอะแยะ ใช้เงินเยอะมาก ใช่ไหมครับ ถ้าคนที่เขาเลิกได้นี่เขาก็จะแบบว่า วันนี้ไม่เซียนแล้ว ไม่ได้อยากจะดื่ม ไม่ได้อยากลงแดง เขาก็ชีวิตมีความสุขของเขาไป อันนี้ตัวอย่าง และมีตัวอย่างอีกจำนวนมากมายมหาศาลที่ว่าถ้าเราแค่หยุดเรื่องง่ายๆ แค่นี้ เห็นไหมครับ บางคนเขาไปซื้อบัฟฟาโลไปไถนา เอาไปต่อยอดได้อีกเยอะแยะมากมายมหาศาล ชนิดว่าพูดยังไงก็ไม่หมด การประหยัดเป็นการสร้างอนาคตจริงๆ โอ้โห พูดไอ้คำนี้มีคนพูดไว้นานมากแล้ว โอ้ เฮ้ย เหมือนมีอะไรหล่น เฮ้ย เดี๋ยวต้องหยุดคลิปก่อนนะ พักแค่นี้ก่อนเนาะ สงสัยเขาให้พอแล้ว แค่นี้ก่อน